ฮัลโหลลูกเพจทั้งหลายอะ
สวัสดีครับมา
สวัสดีค่ะ
แจกอุปกรณ์มาเร็ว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 
มาเร็วเด็กๆเด็กๆมาเร็วค่ะ เด็กๆว่ะ
เด็กๆว่ะ
เด็กๆเด็กๆอ่ะแก๊งนางงามมาเร็วๆจ้า
คนสวยคนสวยจะต้องมาขัดห้องน้ำ
ใช
นะจ๊ะนำทีมโดย
่
นางงามตัวเต็ง
นางงามนาตาเลียค่ะ
อันนี้นางงามตัวเต็งหรือนางงามตัวตึง
จะบอกตอนนี้ไลฟ์สดอยู่หรือเปล่า
นางงามตัวตึง
ไลฟ์สดค่ะไลฟ์สด
เป็นนางงามตัวตึง
บังเอิญว่าคนที่มาร่วมกิจกรรมของเราเนี่ยมีน้องที่กำลังจะไปประกวดนะคะบนเวทีระดับโลกคือตัวแทนของ Miss Eco Teen Thailand เนอะจะไปประกวดที่อียิปต์แล้วก็อีกคนนึงก็จะไปประกวด
อ่าฮะ
Miss Grand ลำพูนลำปางเนอะซึ่งเขากำลังรอประกวดเหมือนกันนะแต่
ค่ะ
ครับ
มากกว่าการประกวดเนี่ยคือ นางพวกนี้ก็จะมีความเป็นจิต
นางพวกนี้
ว่าทำไมมีเยอะจัง
ก็จะมีความจิตอาสาแหละแต่
ไว้
ว้ายคุณพี
ไม่ได้นะคุณพี่ไม่อ่ยู่ตรงนี้
มันก็จะมีความเชื่อเนอะ ค่ะ
ค่ะ
มันก็จะมีความเชื่อเนอะว่าแบบเฮ้ยถ้าเราอยากจะมีหน้าตาดีอะไรดีเนี่ยเขาก็อยาก
ค่ะ
เดินไปด้วยแล้วพาไปแนะนำล้างห้องน้ำวิธีการล้างห้องน้ำให้น้องๆดูหน่อยค่ะ
เอามา ล้างห้องน้ำ นะคะอุปกรณ์ที่เราใช้ในการล้างห้องน้ำทั่วไปนะคะก็จะมี
ค่ะ
น้ำยาล้างห้องน้ำ
น้ำยาล้างห้องน้ำนะคะแล้วก็อุปกรณ์ขัดพื้นต่างๆนะคะ
อันเหลืองๆนี่คืออะไรอ่ะ
อันไหน
โอเค
โอ้ย อ่ะ ไปเราเข้าไปห้องน้ำทุกคนเข้าไปได้เลยครับ
มีอะไรคม
แล้วก็มีแปรง
มีอะไรคมคมไหม
เดี๋ยวแก๊งนางงามถ่ายตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่
อย่าบีบนะเดี๋ยวมันกระเด็นนะ
โอเคนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมของทีมอาสาอีจันนะครับที่เราพาทุกคนมาจริงๆเราพามากราบหลวงลุง
ใช่
ใช
นะครับเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์แล้วเราก็มาช่วยล้างห้องน้ำนะครับ
่
ใช่
เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตด้วยแล้วก็
ใช่
ใช่
เป็นการสะสมบุญเนาะ
ใช่แล้ว
ใช่
มากกว่านั้นนะคะจริงๆอะห้องน้ำอะก็มีจำนวนไม่เยอะหรอกแต่สิ่งที่เราต้องการอะคือเราต้องการให้เห็นว่ากลุ่มจิตอาสาที่มาทำอะเขาไม่ได้สนใจว่าโปรเจกต์การทำนั้นจะเล็กหรือจะใหญ่
ครับ
จะน้อยจะมากจะอะไรแต่คือมันเป็นปฐมบทเนอะของการทำ
ครับ
community ของจิตอาสาของอีจันนะคะเพื่อที่จะเป็นการผลักดันในการรวบรวมจิตอาสาที่สนใจอยากจะมาร่วม community นี้
อ่าฮะ
กับอีจันในโปรเจกต์หน้าๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มาทำอ่ะ
ครับ
อย่างที่เราบอกอยู่เสมอว่าปลายทางอ่ะมันจะไม่เกิดนะคะ
ครับ
ถ้าเราไม่มีสารตั้งต้น
ใช
กลุ่มคน่เหล่านี้10กว่าคนเนี่ยคือสารตั้งต้นนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณลงมือทำสตาร์ทลงมือทำอ่ะมันจะเกิดปลายทางแน่นอนแต่ปลายทางจะดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับความถี่ว่าเราจะทำมันมากน้อยแค่ไหนมีมุมมองยังไงนะคะตอนนี้สิ่งที่เราได้เนี่ยคนที่ไปอึกกระทึกอยู่ในห้องน้ำค่ะ มันเป็นภาพของความหลากหลายเนอะไม่ใช่หลากหลายด้วยกายภาพนะแต่ในเนี่ยมันมีทั้งกลุ่มของ LGBT ผู้หญิงนะคะ ผู้ชายต่างๆเนี่ยเขาก็ทำกัน
โอเค
นะคะ
ข้างในมีกี่ห้องอะคะสอง
สอง
สาม
สองสามห้องนะ ตอนนี้ก็กำลัง
ก็เป็นสาวๆจิตอาสา
ใช่ กำลังเถียงกันว่าเอ๊ะห้องไหนดีไม่ไหนดีนะฮะ
พี่จูนอย่าเพิ่งขัดดิพักทิ้งไว้แป๊บนึงก่อนแล้วค่อยขัด อันนี้ออกไปก่อน ตรงนี้มีกองไหมพี่จูนดูหน่อย แล้วมันกองไม่มีใช่ไหม ทำไมขัด
ตัวเองเอานี้ใช้ขัดอ่าง ไอ้ตรงอ่างตรงนี้ใช้ขัด
เป็นคนสวยก็ต้องคู่กับของสวยๆเนาะ ที่ปลดทุกข์
จะได้หมดทุกข์หมดโศก
ใช่หมดทุกข์หมดโศกสักทีหนึ่งนะจ๊ะ ไม่มีไฟเหรอคะตรงนี้อ๋อ ไม่มีค่ะ
มันไม่มีไฟไฟมันไม่ติด
โอเค
ถ้าอยากสว่างไสวก็ต้องทำบุญด้วยหลอดไฟนะคะ
มีใครจะทำบุญไหมคะ
ซื้อที่ไหนอะตอนนี้มีปะ
เอ
ไม่
ฉัน
อ
ประเด็นเขาว่ามีไฟแต่เขาอาจจะปิดมัน เพราะว่ามันเป็นกลางวันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อก็คือสับสวิตช์คัท
ใช่
ใช
เอาท์แท่ น
คือตอนเนี้ยด้านในที่เห็นนะก็เดี๋ยวจะเขาเรียกว่าอะไรเทวิกซอเทเป็ดอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวจะแล้วเดี๋ยวจะขัดที่หลังแล้วก็จะค่อย
เออ
ครับ
เอาน้ำราดมันจะได้ไม่ลื่น
เออ เออ
นอกเหนือจากการมาทำจิตอาสาที่วัดแล้ว
เออ
เออ
วันนี้เรามีโอกาสได้มาเยี่ยมน้องกวิน
อ่า
นะครับแล้วก็น้องสามเณร
น้องเนนเนาะน้องเนนอะ
นะครับ
ค่ะ
น้องเณรเนี่ยนางเปี่ยวป่วยเป็นวัณโรคสมองโอ้ยขอ
นาง
บาปแล้วฉัน ขออภัยครับ
ค่ะ
นี่เราพามาเยี่ยมน้องเณรนะครับผม
อ่า น้องเนม
สามเณรคำสุข
สวัสดีค่
นะครับ
อ่า
นี่น้องอาการดีขึ้นมากหลังจากที่ถ้าเกิดทุกคนจำเรื่องได้เนี่ยเราเคยโพสต์เรื่องราวของสามเณรคำสุขนะครับกับน้องกวินเป็นพี่น้องกันนะที่น้องกวินเนี่ยป่วยเป็นโรคหัวใจเขียวแล้วก็สามเณร
ค่ะ
คำสุขเนี่ยป่วยเป็นวัณโรคสมองนะครับต้องรับการผ่าตัดเพราะว่าสายตาพร่ามัวเนาะ
อืม ค่ะ
แล้ววันนี้น้องก็อาการดีขึ้นแล้วก็น้องต้องคีโมนี่คือเร็วๆนี้คือวันที่18ที่สามเณร คำสุขจะต้องไปคีโมให้น้องเนนพูดกับลูกเพจสังคมอีจันที่ร่วมกัน ระดมทุนในการ ให้น้องได้ผ่าตัด แล้วก็ให้น้องกวินได้ผ่าตัดหัวใจด้วยครับ
ขอบคุณครับที่ช่วยเหลือ ผมกับน้อง แอดดีใจมากครับ เพราะจะได้เรียนต่อ มีความรู้มาก อยู่บ้านก็ จะได้ช่วยพ่อแม่ถ้าได้เรียนที่นี่ ถ้าโตมาเณรจะทำงานที่นี่เพื่อหาเลี้ยงพ่อแม่ครับ
สาธุครับสามเณร
นะฮะก็เห็นไหม มากกว่าการที่เรามีโอกาสทางด้านสุขภาพนะคะ
ครับ
แต่ภายใต้จิตใจลึกๆเนี่ยสิ่งที่เรารับรู้ได้ในฐานะพุทธศาสนิกชนเนาะถึงแม้ว่าท่านจะเป็นเณรเนี่ยคือสิ่งที่ท่านคิดก็ยังคิดถึงเรื่องอนาคตเนาะ
ครับ
ว่าถ้าท่านได้แข็งแรงสบายดีขึ้นมีทุกอย่างมากขึ้นน่ะท่านก็จะต้องทำเพื่อคนอื่นด้วยนะคะ
ครับ
โดยการที่จะต้อง ทำงานที่นี่เพื่อที่ทำงานมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้เรียนด้วยคิดถึงบุคคลรอบข้าง
ครับ
นะคะแก่นอันนี้ถือว่าเป็นแก่นสำคัญมากเลยเมื่อคนเราอยู่ในสังคมค่ะเราไม่ได้คิดถึงแค่ตัวเราคนเดียว
ครับ
ค่ะ
สาธุครับสู้ๆนะครับ
สู้ครับ
ชู2 นิ้วให้กับลูกเพจดูหน่อย นี่คือรอยยิ้มนะครับของสามเณรคำสุขที่ลูกเพจสังคมอีจันร่วมกันระดมทุน่
ใช
กว่า3 ล้านบาทที่เราเปิดกองทุน
ค่ะ
ในการรักษาให้กับน้องๆเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์แล้วก็น้องสามเณรแล้วก็น้องกวิน
ใช่
นะครับผม
และภาพที่เราเห็นวันนี้นะคะ
น้องเขายิ้ม
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยมันคือความตื้นตันใจแล้วก็ความสดใสที่เกิดขึ้นเนาะจริงๆไม่ต้องมีคำอธิบายของพวกเราก็ได้เนาะ
เข้าไปใกล้
ก็จะเห็นว่าแบบ
สดใสดูสดใส
ใช่
คือเป็นอีกบุคคลหนึ่งไปเลยอย่างเงี้ย
คือจากวันแรกที่นูนมาเจอน้องอ่ะ
เจอนูนมาเจอเนาะใช่
ค่ะ
คือน้องแบบเอาพี่เข็นน้องไปก่อนก็ได้
ป่ะ
โอเค สู้ๆนะครับ
สู้ๆครับค่ะ
สู้ๆครับ นี
นี่่
คือจากวันแรกที่พูดตรงๆจากวันแรกที่เห็น
อืม
อาการแบบไม่สู้ดีเลยนะติดเตียงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยพอน้องมีใจสู้น้องที่มีใจสู้นะครับน้องก็แบบเหมือนพยายามรักษาเยียวยาตัวเองจริงๆอ่ะถ้าใจสู้เป็นหลักหนึ่งเลยเนาะสำคัญมาก
อืม ค่ะ ใช่กำลังใจนะคะมันเป็นเรื่องสำคัญมากซึ่งเรื่องกำลังใจเนี่ย มีคนรอบข้างให้กำลังใจอ่ะในการต่อสู้ต่างๆอ่ะมันไม่เท่ากับตัวเราอ่ะสามารถที่จะสตรองได้ด้วยตัวเอง
ครับ ใช่
นะคะ
ถ้าใจเราไม่สตรองเนี่ยใจไม่สู้ทุกอย่างก็พังแล้ว
ใช่ก็จบ
นะครับ
แล้วใจสู้ทั้งพี่ทั้งน้องเลยทั้งน้องกวินแล้วก็
นะคะ
ใช่
สามเณร
คือจริงๆอยากให้เจอน้องกวินน้องกวินน่ารักวันที่หนุ่มมาล่าสุด
เนาะวันนั้น
ค่ะ
น้องยังน่ารักมากนะครับน้องแบบผ่าตัดหัวใจเนาะ
น่ะ ใช่
ก็ตอนนี้น่าจะโตขึ้นแล้วล่ะอ่ะ
อืมนะคะ
เราไปงานของเรากันต่อหลังจากที่เราพาไป
นะไม่ วันนี้คือจริงๆอ่ะเราจะพูดถึงผู้คนมากมายเนอะในฐานะเราทำงานดีกว่าเปิดกล้องหน้าเปิดกล้องหน้าเราสามคนนะฮะจริงๆก็จะมีตากล้องในฐานะ
เราก็เพนไปฝั่งนู้นดีกว่าอ่ะหันหลังมา
อ่ะ
ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวนะคะกล้องมัวค่ะเช็ดก่อนค่ะ
ในฐานะพวกเราสามคนเนอะอันนี้ต้องถือว่าเป็นกิจกรรมแรกที่มีจิตอาสาอย่างเป็นจริงเป็นจังเนาะ
ใช
ใช่
มาก็คือ่อยากจะบอกว่าก็สนุกคุ้มค่านะคะแล้วก็
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องแอปอะเนาะแล้วสิ่งที่มาคือเราไม่ได้พาทุกคนมาสบายนะคะ
ใช่
ถ้าเราพามาทำจริงๆ
เออแล้วก็เราไม่ได้มีจุดวัตถุประสงค์ว่ามาเพื่อแค่การเที่ยวเฉยๆนะคะ
ครับ
อย่างน้อยสุดเนี่ยมันจะต้องได้อะไรกลับไปนะคะครั้งนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ได้สิ่งให้เราได้ ได้การเรียนรู้
ครับ
ระหว่างเขาเรียนรู้เราแล้วก็เราเรียนรู้เขาเพื่อที่จะช่วยในการ develop ในกิจกรรมครั้งหน้านะคะก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้สิ่งที่ happy มากๆคือทีมงานอีจันคือ strong มากนะคะ
ตองทุกคนค่ะ
ปรับเปลี่ยนมีความคิด ไปแบบเกิดปัญหาอะไรก็แก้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 แล้วก็การแก้เนี่ยเราไม่ได้คำนึงถึงแค่ว่าอีจันจะได้ประโยชน์อย่างเดียวเนาะ
ครับ
มันมีการคาดการณ์การวางแผนว่าพรุ่งนี้ฉันจะทำอะไรมะรืนจะทำอะไรแล้วมากไปกว่านั้นอ่ะครั้งนี้เนี่ยอีจันอ่ะเป็นผู้สนับสนุนเกือบ
นี่
80% เลยนะคะ
ครับ
ทั้งตั๋วเครื่องบิน
ตั๋วเครื่องบินกว่า20คน
นะคะ รถรับส่งตางๆนะคะแล้วก็โชคดีที่
อ่า
ขับเร็วมากนะมาถึงข้างนอกแล้วเนี่ย
ได้ ทาง
อ๋อเขาแบ่ง
พี่จีโน่ นะคะ North Hill City Resort ในการสนับสนุนด้านที่พักและอาหารด้วย นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าพอแก๊งนี้ถ้าดู จากคนทำเนอะก็จะเป็นคนแบบว่าสาวน้อยรูปร่างหน้าตาดีหรือว่า
สวยงาม สวยงาม
ใช่สาวน้อย
อยู่ในกลุ่ม ไม่ใช่นะคะ
สาวน้อยรูปร่างหน้าตาดีไง
นะคะก็เลือกอันนี้เขาถือว่าเป็นเคล็ดเหมือนกันนะคนเขาอยากได้ความสวยๆงามๆเขาก็มาล้างห้องน้ำ
น้องผิดตรงไหน
ใช
เป็นเขาเรียก่ว่า เขาเป็นภาษาไทยก็เรียกว่ากุศโลบายเนาะ
กุศโลบายว่าไงคะว่าแบบ
กุ ศโลบายก็คือแบบเหมือนแบบว่าเป็น
กุศโลบาย
วิธีคิด
เอาหมดคนนั้นหมดแล้ว
เป็น แนวทางหรือวิธีการทำเนี่ยเพื่อสร้างมาเพื่อให้เดี๋ยวเนี่ยพอเอากุศโลบายแล้วแปลจากกุศโลบายอีกทีนึง
เพราะกุศลาธรรมานี่ไปไม่ถูกเลยนะ
เพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจ
มันไม่ใช่กุศโลบายไม่ใช่ขวัญและกำลังใจเหมือนว่าสร้างขึ้นมาเพื่อโน้มน้าวจิตใจ
อ่ะเออ
ให้คนได้ทำตามจากวิธีการคิดในแบบนี้นะคะ
อืม
ในช่วงนี้เขาเป็นจิตอาสาใช่ไหมเขาน่าจะขาดสักแป๊บหนึ่งถ้าเราถ่ายจะมีแต่เรื่องนี้อยู่เดียวใช่ไหมตัดเข้าไปที่อีจันพลังมูสักครู่ค่ะด้านหน้าของเรานะคะอ่ะเดินมา
ใช่ ไปจะมาลังมูกันต่อ
จะไปด้านไหน
เดี๋ยวตามมาด้านหน้าของเราเมื่อกี้มีเห็นพระพิฆเนศองค์หนึ่ง
พระพิฆเนศนะคะ
ใช่
เธอฉันเดินเข้ามาแล้วฉันก็แบบอุ๊ยอย่างนี้เลยนะ
เมื่อกี้เฮียพูดว่าเฮ้ยเมื่อกี้เฮียพูด
เฮียรู้สึกใช่ไหม
ใช่
จำได้เฮียบอกเฮ้ย
คือนูนจะบอกว่า
ไอเนี่ย
วัดแห่งเนี้ย
<laughs>
ขนเฮียลุก
คือปกติอะ
ฮะ
คือจะบอ
เอาจริงเบลก็เคยมาเบลก็มาไหว้ครั้งก่อน
<coughs> กว่า เราโชคดีมากที่ได้เข้ามากราบหลวงลุงเพราะว่า
อืม
ใช
ถ้าปก่ติแล้วทุกคนก็จะแบบ เดี๋ยวค่อยมาก็ได้เดี๋ยวค่อยมาก็ได้อะไรอย่างนี้เนาะ
คำว่า
อืม
แต่ว่า
เดี๋ยวของหลายๆคนเนี่ยนะมันทำให้แบบพลาดอะไรไปหลายๆอย่าง
ฮะ
ใช่เดี๋ยวเราพามาส่องพระพิฆเนศของวัดดอนจันทร์
เลยนะ
อ่า
เพื่อที่ให้ทุกคนได้ขอพรกันเนาะ
เออ
อีจันพลังมู
แล้ว
อีจันครับ
แล้ว แล้วเข้ามาเนี่ยก็คือพอผ่านเข้ามาครับเมื่อกี้เจอปุ๊บนะเฮียนั่งปุ๊บแล้วก็อุ๊ยพระพิฆเนศองค์นี้ค่ะ องค์ตรงนี้
องค์ไหนครับพี่
องค์นี้ค่ะ องค์นี้ เนี่ย เธอฉันขนลุกจริงๆนะ ฉันแบบคือสิ่งที่เฮียรู้สึกอะคือท่านอะ เหมือนคชสารนะเหมือนช้างพระพิฆเนศที่มีร่างกายกำยำมีพละกำลัง แล้วก็เหมือนมนุษย์มากมีความรู้สึกว่าเหมือนมนุษย์ร่างกายเป็นมนุษย์แบบชัดเจนแล้วก็แบบ มีเสียงที่เป็นพระพิฆเนศอะแล้วก็รู้สึกขลังรวมไปถึงเรารู้สึกว่าความเข้มแข็งของท่านอะมันสามารถที่จะปกป้องเราได้เอาเรียกว่าถ้าเป็นนักรบอะก็คือมาตรงนี้ก็เหมือนจะได้ขวัญและกำลังใจในการที่จะแบบ ออกไปสู้รบนะ
แล้วได้พลังพอเฮียเข้ามาเฮียรู้สึกได้พลังเลยใช่ไหมเมื่อกี้ให้บอกเฮียขนลุก
เออ ใช่อันนี้คือเข้ามาปุ๊บนะแวบแรกทั้งที่มีทั้งหนุมานนะคะพระราหูหรือพระพิฆเนศองค์ใหญ่แต่คือสะดุดแค่ตรงนี้เลย คือเข้ามาวิ พระพิฆเนศแล้วเฮียก็มองไม่ละสายตาเลยเฮียมีความรู้สึกว่าในพื้นที่วัดดอนจันทน์แห่งเนี้ย ยังมีอะไรพิเศษพิเศษอยู่ซึ่งนี่คิดว่าถ้าถามหลวงลุงเนี่ยจะอินไซต์มากๆนะ
ใช่
ว่ามันมีอะไรแล้วเฮียรู้สึกว่าที่ตรงเนี้ยมันเหมือนที่ ตาบอดเนอะที่ตาบอดในที่นี้คือ ต้องหาทางเข้าอ่ะเพื่อที่จะเข้ามาในหนึ่งพื้นที่หนึ่งอาณาจักรที่เกิดขึ้นนะ
ครับคือจะบอกว่าอย่างที่บอกถ้าเกิด ตั้งใจมาต้องตั้งใจมานะถึงจะมาถึงถ้าเกิดแบบอยู่ๆขับรถเหมือนถ้าเกิดเหมือนวัดอื่นๆเงี้ยเนาะ
อืม เออ ค่ะ
เราจะต้องแบบขับรถผ่านอุ้ยเข้าแวะก็ได้แต่ที่เนี้ยต้องตั้งใจมาและที่สำคัญวัดแห่งนี้เปิดเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า
ใช่ ค่ะ
ที่อยู่เป็น อยู่บนดอยเนาะแล้วก็เป็นเด็กกำพร้าที่ไม่มีสัญชาติอะไรเงี้ยครับก็เลยกลายเป็นแบบกลายเป็นสถานที่ที่ทำให้คนเข้ามากราบแล้วก็เข้ามาทำบุญค่อนข้างเยอะมากที่จะต้องดูแลเด็กๆหลวงลุงเนี่ย่
อ๋อ อ่าฮะ ใช
38 ปีนะครับผมที่
อืม
ทำงานดูแลเด็กกำพร้าเป็นเหมือนพ่อพระจริงๆนะครับผมกว่าเรียกได้ว่าแบบ
ค่ะ
กว่า 3-4 พันคนแล้วนะเพราะว่าตั้ง
ตลอด38ปีที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ตลอดจริงๆเยอะกว่านั้นอีกตัวเลขอะแต่ว่า
อืม
แต่ละปีมันก็จบออกไปเลยครับบางคนจบไปก็กลับมาดูแลวัดกลับมาดูแลน้องๆรุ่นหลังๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เรามาส่องกันต่อเมื่อกี้เฮียก็พาไป
อ่ะ ไปอีจันพลังมูแบบหนึ่ง <laughs> เจอพระพิฆเนศองค์หนึ่งนะ
ใช่
อุ๊ยอีกด้านนึงที่น่าสนใจค่ะดิฉันรู้สึกใช้คำว่ารู้สึกดีกว่านะคะด้านต้นโพต้นไทรข้างในนะคะจะมีไม่แน่ใจว่าอันนี้ใช่พระอินทร์หรือเปล่า
รู้สึก
ฉันนี่ก็อ่านหาเนอะอยู่ดีก็เดินเข้าไปในอะไรอย่างนี้
อยู่ในอาณาเขตของวัดไม่เป็นไร
นะฮะ ตายแล้ว
นี่นอกจากเราจะมาทำจิตอาสาเรายังมากราบพระด้วยนะ
เนี่ย แล้วทำไมฉันต้องอุตส่าห์เดินเข้ามา
เฮียก็อุตส่าห์เดินเข้ามา
เห็นปะ มีสแลนบังนะคะ ฉันก็ยังอุตส่าห์เดินเข้ามานะฮะ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดานะคะ เอาแล้วตรงนี้ก็จะเป็นต้นโพต้นไทรเนอะ
จริงๆร่มเย็นมากวัดแห่งนี้เข้ามาปุ๊บรู้สึกร่มเย็น
เต็มไปหมดใช่ อันนี้คือเรื่องจริง
ใช่ไหมปกติบางวัดเนี่ยถ้ายิ่งลมไม่มีที่นี่ลมไม่มีนะ เฮียสังเกตไหมลมไม่มีลมไม่โกรก
ไม่มีแบบวู้เข้ามาใช่ไหม
ใช่แต่ว่าอารมณ์แบบร่มเย็นนะครับ
นะฮะก็
เฮียต้องมาทำอีจันพลังมูที่วัดนี้หรือเปล่าต้องมาคุยกับหลวงลุง
เฮ้ยนี่
แต่จะบอกว่าหลวงลุงเนี่ยโอกาสเข้าหาเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควร
เนื่องด้วยภาระหน้าที่เนาะ
ใช่ที่จะต้องแบบแบกรับน้องๆแต่ละคนเนาะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็นไงบ้างครับเรียบร้อยไหม
ใกล้แล้วค่ะคือใกล้สกปรกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่ ถ้าเราเดินเข้าไปก็จะสกปรกทันที
ไม่ใช่ ใช่ถ้าเราเดินเข้าไปปุ๊บเรากลายเป็นของสกปรกทันทีค่ะ
อ๋อดู
ด้านหน้าค่ะคือคุณเป้ไฮร็อกนะคะ ไม่ใช่ คุณโป่แล้วตามมาด้วยคุณโป่งเห็นเหล็กไฟค่ะ
โอเค
นะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันไหม
เราอะสกปรกอยู่ตอนเนี้ย
ข้าง ไม่ใช่ห้องน้ำจ้ะ
เขาอุตส่าห์ทำสะอาดแล้ว
ข้างในอีกจุดหนึ่ง
อ๋อได้โอเค
เพราะว่าจิตอาสาของเราแบ่งเป็น2ทีมอันนี้คือ
โอเคนั้นจุดนี้นะคะกลุ่มนางงามของเราพี่เลี้ยงนางงามนะคะรวมไปถึงผู้หญิงสวยๆหลายท่านนะคะแล้วก็จะมี ด้านนี้นะคะที่เห็นใส่แว่นนะคะอันนี้ก็จะเป็นผู้ปกครอง
ไปเรื่อยตลอดเลยเนี่ยโอเค
โอเคนะคะเดี๋ยวไปกันที่หนึ่ง
ไปเรากลับเข้าไปข้างในเพื่อที่ไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณ
ไม่งั้นน่ะเราต้องเอา
ของไปคืนเขาป่ะ
ไม่ใช่เราต้องเอาไปทำความสะอาดข้างในด้วยนะ หรือว่าเขาทำแล้ว
เดี๋ยวเดินไปดูเดี๋ยวเดินไปดู
โอเค
นะคะ
เอาขึ้นข้างบนแล้วจับลงมา โอเค
ค่ะ